ปฏิบัติมาเนี่ย แต่พอถึงปลายปลายยอดเนี่ย มันมีภาระ เออมันมีภาระที่มันยังไม่ใช่ความจริง ความจริงมันคือความจริงมันมีอยู่ว่าเราจะต้องมีภาระนี่คือความจริง แต่หนูจะหนีความจริงไม่ได้แล้วตอนนี้พอพอหนูเดินมาตอนแรกๆมันก็ไม่มีอะไรไงแต่พอจะพ้นทุกข์จริงๆอ่ะ ถึงขั้นตอนท้ายมันจะนิพพานจริงๆเนี่ย มันมันมันขัดกันอยู่ระหว่างภาระที่หนูยังมีครอบครัวอยู่มีหน้าที่การงานมีตำแหน่ง ดังนั้นหนูจะต้องตอนปลายเนี่ยมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วตอนนี้มันจะไม่เร็วเหมือนตอนแรกแหละ ตอนแรกๆหนูฟังธรรมหลวงตาน่าจะ หนูสติสติปัญญาบุญวาสนาบารมีหนูน่าจะฟังแล้วเข้าใจวึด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 เลยใช่ไหมเออเนี่ย คือหมายถึงว่า ช่วงขึ้นเขามาตอนแรกเนี่ย จนก่อนจะถึงปลายเนี่ยหนูฟังแล้วเข้าใจวึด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 ทำตามได้เลยเนาะ พอถึงตอนปลายจะนิพพานไปไม่ได้ เพราะว่า ชีวิตความเป็นอยู่มันขัดกับความจริงที่จะนิพพาน เข้าใจไหมเออชีวิตความเป็นอยู่มันขัดความจริงที่ที่กับจะนิพพานตอนปลายหนูจะต้องชะลอก่อน แต่ไม่ใช่ว่า ชะลอคืออะไรก็คือว่าก็ในใจก็ปฏิบัติไปอย่างนี้แหละปฏิบัติไปปล่อยวางความเป็นตัวตนไปปล่อยวางความเป็นตัวตนไป แล้วพอลูกเขามีครอบครัวหมด หนูก็ หมดภาระตั้งใจก็พ้นทุกข์พอดี เนาะ เอาให้กำลังใจสาธุ พิงพิงเข้าใจไหมลูกพิง ที่หลวงตาพูดให้ ให้นาโยมนาเขาฟังเนี่ย
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเหรอโอ้โหถ้าเข้าใจสุดยอดเลย ไอ้หนูนี่พิงกับพาเนาะพิงกับพาหนูเข้าใจยังไงหนูลองพูดที่ลูกเออว่าเนี่ยนาเขาคุยกับหลวงตาเนี่ยและหนูเข้าใจยังไง
เข้าใจว่าแบบว่าคือแบบพอ พอแบบว่าเราปฏิบัติปฏิบัติไปแบบตอนแรกๆมันก็จะเร็วใช่ไหมคะแต่พอพอแบบตอนปลายๆ ตอนที่มันจะพ้นทุกข์แล้วอะค่ะมันจะมีอุปสรรคมาขวางซึ่งมันไปต่อไม่ได้แต่ว่าเราก็ปฏิบัติไปช้าลงช้าลงจนเราสำเร็จนะคะ
โอ้ โอ้โหยอดยอดแล้วที่หนูว่าอุปสรรคที่มาขวางตอนปลายๆที่มันทำให้ช้าลงแต่สุดท้ายก็สำเร็จได้อุปสรรคที่ขวางเป็นยังไงลูก
อุปสรรคที่ขวางมันก็จะขวางแบบให้เราแบบเราเลือกอะแล้วก็แบบ เป็นภาระให้เราจนเราแบบทำให้สำเร็จไม่ได้
อย่างอุปสรรคของคุณน้าเขาคืออะไรลูก
คือลูก
โอ
ค่ะ
้ หนูเห็นอย่างนี้แล้วหนูจะมีครอบครัวไหมเนี่ย หนูจะมีครอบครัวไหมลูกไหมไม่มีแล้วโอ้ตาธุ โอ้ฟังทุกช็อตเข้าใจทุกช็อตนะเนี่ยโอ้ โอ้สุดยอดเลยนี่นี่เขาเป็นธรรมนะเพิ่งมาเจอหลวงตาวันแรกเหมือนกันเนี่ย เป็นธรรมเฉยเลยแอบฟังหลวงตาอยู่เนี่ยเออจะคุยกับเขาบ้างไหม เออไอ้คุยอยากให้คุยทำกับเด็กๆมามีอะไร ถามเด็กได้นะตรงๆนี่ถามอย่างเงี้ยเลยเข้าใจ
ขออนุญาตถามนะ ถ้าถ้าอย่างช่วงที่ ช่วงที่นาต้องแบบดูแลลูกเนี่ยเนาะแล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นภาระแล้วก็ต้องช้าลงเนี่ย เราต้องวางใจยังไงอ่ะต้อง เออมันต้องทำใจยังไงอ่ะเวลาจะต้อง เหมือนใจเราก็อยากจะขึ้นไปข้างบนแต่ว่าก็มีภาระอยู่นะมันรู้ว่ามันเป็นอุปสรรคเนี่ย
ก็ก็แบบว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราให้เสร็จแล้วเราก็ไปปฏิบัติจนเราได้ค่ะ เหมือนเราแบบปล่อยอะค่ะว่าแบบเราทำหน้าที่เสร็จแล้วนะแล้วเราก็ ทำต่อไปค่ะ
ก็คือทำทำหน้าที่ให้เสร็จเนาะให้จบให้จบ
ค่ะแล้วก็ทำต่อ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยเนาะ เออเก่งมากเลยอ้าวแล้วแล้วแล้วพาล่ะอยากจะแนะนำอะไร น้าบ้างหนูพาให้พาก่อนพาหนูบอกมาจากใจที่หนูอยากจะพูดว่ายังไง
ค่ะรู้เลย
บอกบอกกันนะหนูลองพูดออกมาจากใจที่ลูก
ค่ะอยากบอกว่า
หลวงตารู้รู้ว่าหนูรู้นะหนูพูดได้ลูกอ่ะมาเลยสิ
ค่ะอยากบอกว่าอะไรค่ะอยากบอกกับว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าเรามีลูกแล้วต้องเลี้ยงลูกแล้วเราจะสำเร็จจะสำเร็จยังไง
เอาเอาเอาพูดไมค์หนูพูดไมค์พูดใส่ไมค์น้อง เมตตาหน่อยลองพูดออกจากเมตตาของใจหนูสิ หนูอยากจะพูดอะไรไงพูดออกมาจากที่เมตหนูเมตตายังไงอยากเมตตาน้ายังไงหนูอยากจะพูดว่ายังไงพูดออกจากใจที่ลูก
หาไม่รู้
<laughs> กับที่พี่ไปกับที่พี่ก็ได้
หนู หนูว่าพาหนูรู้ว่าพารู้แต่พาขี้อาย
คือ เด็กอย่างอย่างพาอายุหกขวบเนี่ย แต่พื้นฐานจิตใจข้างในยิ่งใหญ่ มีความเมตตาสูงมาก สามารถที่จะพูดออกมาจากความเมตตาได้เลยเพื่อมันจากใจแล้วก็พูดธรรมออกมาจากความเมตตาเลย ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะพูดธรรมออกมา ด้วยความเมตตาเป็นธรรมออกมาจากเมตตาเลย เป็นเป็นธรรมได้ที่ใจเขามาจาก มาจากเป็นธรรมเลยอันนี้เนี่ย
เร็วๆพูดเลย
ก็จะพูดได้
จะพูดไหม
พูดธรรมได้พี่น้องนี่เป็นธรรมมาเลยมามาจากธรรม
น้องพาเป็นคนที่ขี้สงสารสัตว์มากๆเลย
คิดสงสารสัตว์มากๆเลยใช่เพราะว่าน้องเขามาจาก
ใช่
มาจากพื้นฐานของเมตตา เมตตาที่ยิ่งใหญ่เป็นอัปปมัญญาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ไม่ยอมตอบอ่ะ
ฮะ
พาบอกว่าพาไม่รู้
ไม่เลย ได้ได้มาไปเดี๋ยวรู้แล้วบอกนะ เข้าใจหรือเปล่าเด็กเขาพูดว่าไง เออเด็กเขาก็อยากช่วยแหละ เออเขาก็อยากช่วยอยากให้พ้นทุกข์เด็กเขาก็อยากช่วยอยากให้พ้นทุกข์ มันเป็นนิสัยของพระโพธิสัตว์ เกิดมาเพื่อ มาหมุนมาหมุนธรรมจักร เกิดมาเพื่อมาหมุนธรรมจักร อ้าวแล้วหนูอยากจะถามอะไร อยากจะถามอะไรหลวงตาบ้างอ่ะอุตส่าห์มาไกลเหมือนกันหนูก็มาไกล
หนูอยาก ถามว่าอยากได้แนวทางปฏิบัติว่าเราควรจะปฏิบัติยังไงถึงจะได้เหรอ
จะปฏิบัติยังไงถึงจะได้เออ
ตรงกับแบบตรงกับนิสัยหนู
ถ้าถ้าจะได้มันก็จะเป็นทุกข์มันไม่ไม่ไม่ได้อะไรต้องปล่อยวาง แต่ถ้าเราคิดว่าจะปฏิบัติเพื่อให้ได้อะไรมันจะไปสู่ความทุกข์ แต่ปฏิบัติก็คำว่าปฏิบัติหมายถึง ไม่ยึดอะไรให้เป็นทุกข์ แต่ก็ ทำหน้าที่ ด้วยความสมบูรณ์
หนูมีอย่างหนึ่งที่หนูยังคิดอยู่แล้วหนูปล่อยไม่ได้
ยังไงลูก
ก็คือหนูแบบถ้าเกิดว่าแบบอยู่บ้านบางทีอะถ้าหนูแบบว่าไม่ได้ดู iPad ทั้งวันหรือแบบไม่ได้แบบเล่นกับพี่แบบเนี้ยหนูก็จะรู้สึกแบบว่าแบบ วันนี้มันเหมือนผ่านไปวันหนึ่งแบบไม่มีอะไรเลยอะ แล้วหนูก็แบบรู้สึกเบื่อ ค่ะหนูก็เลยแบบอืมทำยังไงดีอะ
คือมันเหมือนชีวิตไม่มีสาระแก่นสารเนาะเล่นไปวันๆหนึ่งโอ้โหนี่มัน
แล้ว แล้วหนูก็อยากไปแบบไปเที่ยวแบบนี้บ้าง
อยากไปเที่ยวเหรอเออท่องโลกกว้าง ท่องท่องโลกภายนอกยังไงลูกท่องโลกไปภายนอกยังไงรู้ไม่หมดอะลูกต้องรู้ภายในรู้ภายในร่างกายจิตใจของเราหนูจะรู้หมดเลย รู้ภายในร่างกายจิตใจนะ เนี่ยรู้ว่ารู้อะไรล่ะรู้ภายในร่างกายจิตใจรู้ว่าไม่เที่ยงมันยึดมันยึดถือไม่ได้ให้ปล่อยวางแล้วหนูจะรู้ รู้ไปในรู้แต่ไปภายนอกที่มัน ได้กว้างขวางแต่ถ้าหนูท่องเที่ยวไปในโลกก็มันจะรู้ไม่หมดอะลูกแต่ถ้ารู้ไปภายในร่างกายจิตใจเห็นว่าไม่เที่ยงนะต้องเดี๋ยวก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายกันไปหมดเนาะมันต้องเดี๋ยวก็คนนั้นก็แก่คนนี้ก็แก่คนนี้ก็เจ็บคนนี้ก็ตายเดี๋ยวตัวเราก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนาะถ้าหนูรู้เนี่ยรู้ความจริงอะ ว่าร่างกายจิตใจของเราต้องแก่ต้องเจ็บตัวต้องตายตัวเราไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้อยู่จริงถ้าหนูรู้แจ้งแบบนี้ลูกหนูจะหนูจะรู้ ออกไปภายนอกไม่มีที่ไม่มีขอบเขตเลย
หนู อ๋อแบบว่าบางทีใช่ไหม กิเลนก็มาพอแบบหนูด้วยแพทใช่ไหมคะแล้วพอหนูบอกว่าหนูบอกว่าหนูอาจจะฟังธรรมหลวงตาใช่ไหมคะแล้วแบบหนูไม่ชอบฟังอันยาวๆเพราะว่าหนูแบบกลัวเวลาหมดอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่หนูฟังแบบแต่แบบพวกน้องพอดีนินิมแล้วก็น้องฟ้าใส คนอื่นหนูไม่ได้ฟัง
คือมันยาวเกินจะไปแต่ละฝ่ายนะ
<laughs> เออ
นี่เห็นไหมนี่สะท้อนมาทีมงาน หนูเนี่ยต้องเลยต้องถ่ายวิดีโอเด็กๆไว้นี่ไงเพราะว่าอะไรเด็กๆเขาก็ไม่มัน จะมานั่งฟังอดทนฟังเหมือนตัวผู้ใหญ่ไม่ได้เลยต้องมีวิดีโอเด็ดๆแบบเนี้ย เอาแล้วมีอะไรอีกที่หนูมาอยากมาหาหลวงตาหนูอยากจะถามมาอุตส่าห์ตื่นตั้งตีสามไม่ได้สงสัยอะไร
หนูก็แบบว่าแบบว่าอยากแนวทางปฏิบัติแต่ว่ามันก็แบบไม่รู้ยังไงทำยังไงก็ไม่ได้สักทีแบบ
หนูอยากรู้แนวทางการปฏิบัติทำยังไงก็ไม่ได้สักที หมายถึงไงลูกคำว่าคำว่าที่หนูบอกว่า ทำอย่างไรก็ไม่ได้สักทีหนึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยลูกหนูหนูทำอย่างไงแล้วแล้วที่ว่าไม่ได้สักทีแล้วมันเป็นยังไงที่ว่าไม่ได้สักทีมันจะได้อะไรลูก
ก็คือแบบว่า หนูอะส่วนใหญ่หนูไม่ค่อยนั่งสมาธิส่วนใหญ่เวลาหนูนั่งรถไปบ้านเจ้าฟ้าหนูก็จะพิจารณาทุกอย่างเออพิจารณานั่นแหละ แล้วก็แบบ
หนูหนูเออตรงนี้น่าสนใจมากเลยลูก ที่หมอว่าหนูเวลาหนูนั่งรถหนูจะพิจารณาทุกอย่างเลยโอ้โหนี่สุดยอดนะลูกหนูแค่
พิจารณาว่าแบบ
เก้าขวบเองหนูนั่งรถไปแล้วก็ฟังธรรมหลวงตาด้วยแล้วหนูพิจารณาทุกอย่างหนูพิจารณาอะไรบ้างเนอะตรงเนี้ย
พิจารณาทุกอย่างที่แบบ หนูพิจารณาว่าแบบว่าแบบสมมุติถ้าวันไหนไม่ฟังธรรมหลวงตามันก็จะไม่ได้มันก็จะต้องเอาอันเก่าๆมาพิจารณาถ้าแบบฟังธรรมหลวงตาก็ได้อันใหม่ๆมาพิจารณาด้วย
โอ้เออหนูที่หนูพิจารณาหนูพิจารณาอะไรบ้างลูกลองลองลองบอกสิละเอียดดูสิ
พิจารณาแบบว่าบอกว่าแบบเออยังไงเราก็แบบต้องตาแล้วก็แบบพิจารณาไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปพิจารณาที่ตัวเองเคย บอกอาม่าเคยบอกหลวงตาเคยบอกทุกคนแบบพิจารณาที่ทุกคนพูด
อ๋อพิจารณาธรรมเนาะเออพิจารณาข้อธรรมที่หลวงตาสอนนะมาพิจารณา
พอถึงแล้วหนูก็ลืมตาแต่บางทีหนูก็แอบลืมตาก่อน
โอ้โหแสดงว่ามีธรรมอยู่ในใจตลอดไปเลยเลยเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ที่หนูทำแบบนี้หนูไม่รู้ว่าหนูเนี่ยเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์สติสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์เป็นโพชฌงค์เจ็ดที่เป็นดอกบัวเจ็ดดอกรองรับพุทธเจ้าเพื่อไปสู่การตรัสรู้เนี่ย เป็นเครื่องหนุนให้บรรลุ สู่การตรัสรู้คือโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยหนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบพิจารณาแต่เด็กนั่งรถไปอยู่แล้วว่าหนูก็เห็นว่ามันไม่มีสาระถ้าปล่อยทิ้งว่างๆเนาะหนูก็เอาธรรมมาพิจารณาตลอดเลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หนูก็ชอบหลับในรถเพราะว่าง่วงนอนมาก
เออ เออแล้วพาอยากจะคุยแล้วบ้างเหรอพาเออ เวลาพาพาพาอยู่กับพิงนี่พาคุยเก่งไหม
คุยเก่งมากเลย
คุยเก่งมากอ้าว ทำไมอยู่กับลูกตาไม่เห็นคุยเลยคุยกับอยู่เวลาอยู่กับพิงพูดเก่งมากเลยพาแต่นี่
ถ้าเป็นคน เวลาแบบพาอยู่บ้านอะพาพูดเก่งมากแต่พออยู่โรงเรียนนะเงียบเฉยเลยเลย จะถามไหม
เอาถามลูกตาก็ได้ถามลูกตากระซิบ
กระซิบมากระซิบมา รู้ว่ายังไงถึง พระอรหันต์ ทำไงคะบอกว่าทำไงถึงจะได้พระอรหันต์ล่ะ
โอ้โห
คะ ค่ะรู้ทุก
โอ้โหนี่แหมนานๆพูดทีเนี่ย ทำไงจึงจะสำเร็จพระอรหันต์ โอ้ได้เนี่ย นานๆพูดทีโอ้โหผู้ใหญ่นี่สะเทือนเลย ปล่อยวางลูกปล่อยวาง
เพราะต้องปล่อยวางให้ได้ทุกอย่าง
เออหนูเข้าใจเรื่องปล่อยวางไหมอยากให้หนูถามน้องดิหนูเข้าใจเรื่องปล่อยวางไหม
พาเข้าใจเรื่องปล่อยวางไหม
เอาเอาไหมน้อง เออปล่อยวาง
พาบอกว่าไม่เข้าใจ
ก็ก็นี่ไงลูกก็ที่หนูอะก็บอกกับพี่ไงโอ้พี่เขาก็อยากจะบรรลุธรรม เนาะแต่พี่หวงของเล่น <laughs> อะไรพระโสดาบันอะไรหวงของเล่นแบบนี้ <laughs> ใช่ไหมเนี่ยกันเรียกว่าไม่ปล่อยวางลูกเดี๋ยวพี่เขาก็บอกหนูว่าว่าว่าหนูอะไรนะหนูก็หวงของเล่นอะไรนะ
ห่วงเสห่วงแบบของเล่นเหมือนกัน
หวงของเล่นเหมือนกันพี่เขาก็เลยบอกว่าหนูก็ไม่ปล่อยวางอย่างนั้นนะลูก
หนูห่วงของกินมากที่สุด
เออแต่พี่พี่สาวหวงของกินมากที่สุดเนาะหนูเลยบอกว่าพี่สาวไม่ปล่อยวางนั่นแหละลูก เข้าใจไหม เข้าใจ เก่งมากนะ
แล้วแบบว่าหนูบอกว่าหนูมีอีกอย่างหนึ่งที่หนูไม่ปล่อยวางอันนี้ปล่อยวางไม่มีไม่มีทางได้อยู่ดี
เออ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 นี่อะไร
<laughs> ก็คือหนูเป็นคนที่สะอาดมากเกินไปแม่บอกว่าสะอาดสะอาด สะอาดเกินไป
เหรอ เออก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ตอนนี้โควิดอะไวรัสโควิดระบาดสะอาดไม่ดี
ตั้งแต่ยังไม่โควิดหนูก็แบบสะอาดมากเกินไปแม่ก็โอ๊ยสะอาดไปไหนเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนไม่ได้อะไรแบบนี้
อ้าวแล้วแล้วพาอยากถามอะไรลูกตาอีกอ่ะ
ไหม ใครอยากถามอะไรอีก ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่แล้วเอออ่าอ่า เออ
มีคนอยากถามด้วยอ่ะ
เออมีคนอยากถามด้วยใคร
โกค่ะ
โก อ่าอ่าโกอยากถามมามานี่มานั่งนั่นเลยหลานก็เป็นห่วง
กราบหลวงตาเจ้าค่ะ เวลา เวลาเวลามัน มันมี เรื่องที่พูดขึ้นมากันเราขณะที่เรากำลังสวดมนต์อย่างนี้นะคะมันก็จะมีเสียงที่พูดขึ้นมาอย่างที่ พูดแทรกขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะก็ดูมันเฉยๆหรือว่าต้องสำทับมันไปอีกทีหนึ่งว่า
ไม่ต้องสำทับเพียงแต่เห็นว่า ระหว่างสวดมนต์เนี่ย มีมี มีผู้ที่พูดแทรกซ้อนระหว่างที่สวดมนต์เนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไร ให้รู้แก่ใจว่า ไม่มีผู้ ผู้ไปยึดมั่นถือมั่น สวดมนต์ก็สวดมนต์ไปทุกปัจจุบันสวดมนต์ไปเรื่อยๆ แต่ระหว่างสวดมนต์นะภายในใจก็มี มีเหมือนกับว่ามีตัวเราพูดซ้อนพูดแทรกคำสวดมนต์ซ้อนอยู่ในใจ ก็ ไม่มีใครไปยึดมั่นถือมั่นไม่มีใครเข้าไปไปจัดการอะไรกับเขา ก็เพียงแต่ว่า ผู้ที่พูดซ้อนแทรกระหว่างสวดมนต์เนี่ย เขาเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง ไม่มีใครไปอะไรกับอะไรเขา ความพ้นทุกข์มันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันอยู่ตรงที่ว่า ระหว่างสวดมนต์แล้วมันมีมันมีผู้ที่พูดแทรกซ้อนในระหว่างที่สวดมนต์ แล้วผู้ที่ไอ้สิ่งที่พูดซ้อนน่ะหรือผู้ที่พูดแทรกซ้อนนั่นน่ะในใจเราเนี่ย มันเป็นอิสระจริงๆ จากความยึดมั่นถือมั่นไม่มีผู้ใดไปยึดมั่นถือมั่นมันนั่นแหละจึงพ้นทุกข์ ไม่มีใครไปดูมันด้วยนะและไม่มีใครไปยึดมั่นถือมั่นเขาด้วย
ค่ะ
แต่เห็นว่าผู้ที่พูดซ้อนแทรกระหว่างที่สวดมนต์นั่นน่ะมันเป็นธรรมชาติที่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครไป ไม่มีใครไปไปดับเขาไม่มีใครพยายามไปดับเขา ไม่มีใครไปคอยดูเขาเพียงแต่รู้แก่ใจว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดเองดับเองเนี่ยไม่มีผู้ไปยึดมั่นถือมั่น เข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ค่ะ
หนูฟังหลวงตา คุยกับ อาโกเนี่ยหนูหนูเข้าใจไหม
อืมก็แบบเข้าใจเป็นบางตรงอะ
อืมว่าไงลูก
ก็ว่าแบบว่าคือแบบว่ามันเป็นจิตอีกอีกอันหนึ่งอะค่ะที่แทรก
อืม
เข้ามาแล้วแบบว่าพอมันแทรกเข้ามาเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็สวดต่อไปเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วหนูสงสัยอะไรหรือเข้าใจแหละ
อืม อื
เข้าใจไหม
ม พอหนูเห็นว่า พอเราเห็นว่าแบบจิตนั้นมันแบบเป็นจิตอีกอย่างหนึ่งอะแล้วก็ปล่อยเลยเหรอ
ใช่ใช่ปล่อยวาง ปล่อยวางตัวที่มันคอย พูดอยู่คนเดียวข้างในอะ ถ้าหนูเห็นตัวนี้แล้วหนูปล่อยวาง ตัวที่คอยพูดอยู่คนเดียวอยู่ข้างในได้หนูก็จะพ้นทุกข์เลย
อืม
หนูเข้าใจไหม หนูเคยเห็นไหมตัวที่มันไม่ว่าหนูจะทำอะไรแล้วมันมีตัวที่คอยพูดคนเดียวอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่งหนูหนูเคยเห็นไหม
อืม เคยเห็นแต่มันมีคนแบบวิพากษ์วิจารณ์
เออเนี่ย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 เออไอคนที่วิพากษ์หนูเห็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์คอยวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในใจเลยถ้าหนูเนี่ย
แล้วพอเราแบบเห็นแบบวิพากษ์
ปล่อยวางตัวนี้โดยที่ไม่ยึดไอ้ไม่ยึดไอ้คนที่วิพากษ์วิจารณ์มาเป็นเราหรือว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นแค่เห็นว่ามันเป็นสังขารเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่ไม่เข้าไปยึดถือเขาหนูก็จะพ้นทุกข์เลย
แล้วหนูก็อยากรู้ว่าแบบว่า หนูก็พอก็มีคำถามแบบนั้นแล้วหนูก็อยากรู้ว่าหนูยังติดอะไรอยู่บ้างเหมือนกัน
หนูหนูอยากรู้ว่าหนูติดอะไรอยู่บ้าง หนูติดอะไรอยู่บ้านหนูยังไม่ไม่ไม่นิพพานเดี๋ยวนี้นะ คือว่าเกิดมาเนี่ยหนูมีหน้าที่มาตั้งแต่ข้างบนแล้ว หนูเกิดมาหนูจะต้องมีหน้าที่มาเสียเวลากับการ ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจให้ละเอียดทุกแง่มุมมันเลยทำให้เสียเวลาเยอะ แต่การที่หนูเสียเวลาเนี่ยมันไม่ได้เพื่อประโยชน์หนูคนเดียว แต่เพื่อหนูเนี่ยจะชี้แนะคนอื่นเขาได้ด้วย หนูเลยจะต้องเสียเวลากับมันหน่อย ไม่เหมือนคนอื่นที่เขา พ้นทุกข์ไปลำพังตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้สอนสอนไม่ได้ แต่หนูเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องเรียนหนังสือในโลกก็ต้องเรียน แต่ในเรื่องของธรรมเนี่ย ที่เข้าใจธรรมอย่างที่หลวงตาสอนเนี่ยหนูจะต้องมีมีความรู้ความเข้าใจธรรมเนี่ยที่ละเอียดแง่แง่มุมต่างๆเนี่ยละเอียดชัดเจนปล่อยผ่านไม่ได้ แล้วก็หนูเนี่ยจะเป็นประโยชน์ตนให้หนูเนี่ยพ้นทุกข์ในที่สุดแล้วก็แต่คนอื่นก็จะได้ประโยชน์จากหนูมากเพราะว่าหนูเนี่ย มีบุญวาสนาบารมีเก่ามา แล้วมาบวกกับของใหม่ให้เรียนรู้ให้เข้าใจชัดเจน หนูก็จะความรู้อันเนี้ยหนูก็จะช่วยเหลือคนอื่นได้มันทำเล่นหนูก็เสียเวลาต้องไปศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจทั้งโลกด้วยแล้วก็ ทางธรรมด้วย
ก็คือว่าแบบอ๋อหนูก็ต้องเรียนด้วยแล้วหนูก็ต้องทำไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่
แล้วหนู
แล้วในขณะที่หนูทางธรรมหนูก็ต้องศึกษาเรียนเหมือนกันหนูเรียนหนังสือทางโลกแต่นี่เรียนทางธรรมให้ละเอียดชัดเจนว่าหลวงตาสอนอะไรบ้างไงต้องทำเขาเข้าใจหนูต้องอ่านแล้วฟังให้เข้าใจทุกช็อตเลย
ก็คือแบบว่าแบบปล่อยนิดนึงก็ไม่ได้เลยเหรอคะ
ก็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 ศึกษาเรียนรู้ตามความเข้าใจแต่เข้าใจด้วยความปล่อยวางไม่ได้ไม่ได้ให้ยึดถือว่าให้เราไปเป็นอะไรแต่ต้องปล่อยวางปล่อยวางหนูก็จะพ้นทุกข์ไปเองด้วยแล้วก็
แบบ แต่
มีความเข้าใจไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยเข้าใจไหม
แต่ว่า หนูคือหนูก็จะพ้นทุกข์ใช่ไหมคะแต่ว่าช้าหน่อยเพราะว่าแบบว่าต้องไปนู่นไปนั่นไปนี่ไป
ใช่ใช่ใช่หนูต้องศึกษาเยอะ
ใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ยากหน่อยเพราะว่ามันจะทำให้หนูเสียเวลาหน่อยแต่ก็หนูก็เพิ่งแปดเก้าขวบเองหนูจะรีบนิพพานไป <laughs> รีบพ้นทุกข์ไปไหน <laughs> เออ หนูแค่แปดเก้าขวบเดี๋ยวหนูพ้นทุกข์เร็วหนูต้องมาเนี่ยอยากเป็นแบบแม่ชีเนี่ยต้องมากดผมนุ่งขาวห่มขาวนี่หลวงตาก็รับไม่ไหวแล้ว <laughs> หนูตัวนิดเดียว เข้าใจไหม หนูยังอายุน้อยอยู่ เก้าขวบเองหนูก็มีเวลาที่จะศึกษาทางทางโลกเรียนหนังสือด้วยแล้วทางธรรมหนูก็ต้องศึกษา ไอ้ทั้งอ่านทั้งฟังหลวงตาให้ละเอียดหมดเลยจนชัดเจนเข้าใจหมดไม่เข้าใจก็ถามหลวงตา
คือ คือหนูเกิดมาเพื่อแบบว่าแบบมาสอนคนอื่นด้วยเหรอคะ
ใช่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 
ก็เลยช้ากว่าคนอื่นเขา
เออใช่เลยใช่เลยเข้าใจง่ายมากเลยถูกต้องแล้วเหมือนหลวงตาเลยเหมือนหลวงตาเลย หลวงตาเกิดมาแทนจะอยู่สบายจะต้องมาสอนพวกหนูนี่เนี่ย เออถ้าจะไม่ไม่มีผู้เสียสละอย่างลูกตามันก็ไม่มีผู้มาสอนหนูอย่างทุกวันเนี่ยลูกเอ้ย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เออหนูเนี่ยต่อไปในแพ็คข้างหน้าหนูจะต้องมาทำหน้าที่สอนผู้อื่นอย่างเป็นอย่างหลวงตาเนี่ยลูก
อ่าก็คือแบบเราแบบว่าสำเร็จช้าหน่อยแล้วก็ต้องมาสอนคนอื่นอีกแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วเพราะว่าหน้าที่เนี้ยหนูเนี่ย เป็นความปรารถนาของหนูเอง หนูตั้งใจมาแล้วตั้งแต่ก่อนๆด้วย เพราะว่า เขาบอกว่า เขาเคย อะไรนะตั้งใจอยากเป็นพระพุทธเจ้า อันนี้มันเป็นความปรารถนาของหนูมาเองแม้แต่หนูมาอธิษฐานขาดแล้วเนี่ยบุญวาสนาและบารมีที่หนูอยากอยากเป็นพุทธเจ้าเนี่ยสร้างบารมีพุทธเจ้าเนี่ยหนูสร้างมาแล้วงานหนูก็เลยต้องเอามาใช้แม้แต่หนูจะพ้นทุกข์ในปัจจุบันหนูก็ต้องเอาบารมีที่หนูเป็นพุทธเจ้ามาใช้ ใช้ช่วยเหลือคนอื่นและแผ่อุทิศส่วนกุศลสอนเทพเทวดาทั้งหลาย
หนูเคยคิดตอนที่หนูมาอยู่ตรงนี้ว่าพอวันไหน
ทำไมหนูเอออยากรู้เหมือนกันทำไมอยู่หนูอยู่ดีๆหนูต้องอยากเป็นพุทธเจ้าหรอก
วันไหนก็ไม่รู้อะค่ะก็แบบหนูอะ แบบตอนเด็กๆก็เคยคิดว่าหนูอะชอบหนูแบบอยากเดินบนอากาศได้อะไรแบบนี้แล้วหนูก็เคยไปคิด ว่าแบบว่า พอหนูเป็นพระอรหันต์ไปหนูก็อยากสอนคนอื่นเหมือนกัน
อ้าวนี่เห็นไหมก็ความปรารถนาของหนูมันมานานมากแล้วติดจิตหนูมาหลายภพชาติยาวนานหนูสร้างบารมีมาจากข้างบนแล้ว หนูจึงติดจิตอยากจะสอนคนอื่นอยากจะสอนคนอื่นอยากจะเดินบนอากาศได้ ไอ้นี่มันของเก่าชัดๆเลยเนี่ย
หนู วันไหนก็ไม่รู้หนูก็คิดว่าหนูแบบอยากเดินบนอากาศแล้วก็แบบอยากสอนคนอื่นนะคะ
เนี่ยเนี่ย ลูกตาก็เหมือนหนูเลย
อืม
ลูกตาก็อยากจะเดินไปบนอากาศไปสอนเขาทั่วเหมือน
<laughs>
ลูกตาก็เหมือนหนูเลยลูกแม่หนูก็เหมือนลูกตาเนี่ย เลยต้องมาเหนื่อยนั่งมานั่งสอนหนูนี่ไง เออแต่ถ้าไม่มีอย่างลูกตาเสียสละมาก็ไม่มีไม่มีหนูอย่างนี้หรอกหนูก็จะจะไม่มีหนูมาเข้าใจทำอย่างนี้หรอกเวลาเดี๋ยวลูกตาแก่แล้วเดี๋ยวลูกตาก็ตายหรอกหนูก็เลยต้องมาสอนคนอื่นแทนลูกตาอีก